เอาแล้วครับวันนี้อยู่ในรายการ TMZ TV นะครับโอ้อยู่ตอนนี้อยู่กับผมเซียสนะครับ ตอนนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับ ใน หมวด Easy นะครับ Easy Easy ใช่ไหมวะ Easy ครับ โอเคครับ เริ่มกันเลย skin ก็แต่งใหม่เอาเป็นเสื้อแขนยาวนะครับ โอเคครับก่อนอื่นเราต้องทำอะไรครับ ตัดไม้ก่อนครับ ผมจะไม่เขียน part นะ จะไม่เขียน EP ง่ายๆ ผมทำ ต้องขี้เกียจทำ อึ๊บ เซิร์ฟนี้จะเล่นไปถึงจนไม่มีอะไรที่จะสร้างแล้วนะ ครับตอนนี้เป็นการขุดไม้นะครับ เราจะสร้าง ใกล้ๆใกล้ เราจะ สร้างข้างๆจุดเกิดนะ พอเราเกิดมาปุ๊บ มีเหลืองนะครับ เกิดปุ๊บเข้าบ้านปั๊บมีเหลืองนะครับ มีไม้7 อัน ตอนนี้ย่อทำไมอ่ะใส่ย่อใช่ไหม โอ้โหใส่ย่อ ย่อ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  ผมชอบเพลงอะไรเลย โปเกมอนโปเกมอน เขาถามว่าเฮ้ยใคร เล่นเกมยิงปืนให้ไหม กับเพื่อนครับ ตอนนั้นผมไม่อยู่นะเพื่อน ชอบลอย ไอ้เพื่อนชอบลอยไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าไอ้เพื่อนชอบลอย เราจะไปครับเราจะสร้างในแถวนี้นะครับ ซึ่งเราก็ได้เจอเมืองข้างๆบ้านเรานะครับ แต่เราจะยังไม่ทันลงไปนะครับ โอ้โดด มีเมืองเยอะนะครับแถวนี้ เอาฆ่าแม่งเลย ฆ่าแม่ง ฆ่าแม่งโอ้โหข้ามได้เลย ไอหมูบ้า ไอหมูบ้ากูจะเก็บเนื้อมึงมากิน มากินเรียบร้อยครับอย่างนี้ ผมเป็นพวกแบบแคสเตอร์เดย์นะครับแคสเตอร์ แคส ช่างมันช่างมันช่างมัน ผมเพิ่ง สร้างช่องใหม่ ครับ ก็ยังไม่มีคนมาค่อยติดตามก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจ เล็กๆน้อยๆเพื่อ อะไรเอาใหม่ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคจบ เท่านี้แหละไม่มีอะไรมาก โอเคครับเราไปหาไม้มาก่อนนะก่อนดูชี ไม่มีแกะให้เราเหรอ อูจูจ่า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 เนี่ยเราไปสร้างบ้านในแถวนี้ จุดเกิดอยู่ตรงไหน อันนี้ไม่ฆ่าอยู่สองอันแล้ว เราจะตายไม่ได้ เราจะตายไม่ได้ โอเคครับ ฆ่าแม่ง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  ไม่มีเนื้อแล้วเหรอ อุตตะนี่ครับ สร้างริมใกล้ริมทะเลโอ้สุดยอดเลย นะครับ ครับมาเยอะๆก่อนนะครับ ตอนแรกนี่ ตอนนี้ ตอนแรก เอาพิกแอคก่อน แล้วก็ลงเหมืองก่อนไปทำ ครับอะไรนะเขาเรียกเตาเผา นี่แล้วเนาะ ขุดหินเลย มีแค่2อัน3อัน4อัน5อัน6อัน7อัน8อัน9อัน10อัน11อันโอเคครับ โอ้ยหมา เจ้าบุญตาเป็นกำเอ้ย โอเคครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้ว ปึ้งเรียบร้อยครับจังหวะนี้ทำหนักนี้ก่อนยังไม่ทำ ต่อไปสร้างบ้านครับสร้างบ้านครับเอาบ้านแบบเรียบง่ายก่อนนะครับก่อนอื่น เราจะไม่ทำแบบใหญ่ ก่อนอื่นเอาบ้านแบบเรียบง่ายนะครับ บ้านเหมือนพี่เวฟนะครับ ใครติดตามช่องพี่เวฟก็ พี่เวฟเนี่ยเขาก็มีอะไร FC เยอะจริงๆ แต่เรานี่สิยังไม่มี FC เขาเลย ขอมี FC สักคนหน่อยนะ อะไรสร้างมันแป๊บเดียว ไม้หมดแล้ว ปฏิโท โทถัง ซอยตรงนี้ก็มี ไม่แต่ว่า แต่เรายังไม่มีเราคืนนี้เราจะยอมตายก่อน ใช่ เราจะยอมตายนะครับ เอา ถ้าคืนนี้เรายังไม่มีอุปกรณ์ ใช่ เอาชีวิตรอดไปก่อนสักคืนแรก จากนั้น พื้นที่ตรงนี้เป็นของเรา ใช่ไหม โอเคครับเมื่อกี้เราตัด2ต้นใช่ไหมได้17อัน วันนี้เราจะ โละพื้นที่ตรงนี้ออกให้หมดครับ เฮ้ย หนวกหูจริง คลิปผ่านไป6 นาทีแล้วตอนนี้นะโลกไหมครับไป6 ชั่วโมงแล้ว เอาแฉ น่าจะเที่ยงแล้วนะ6 โมงแล้วเหรอ6 โมงแล้วเหรอ ผมชอบพี่เวฟผมชอบดูพี่เวฟขอให้พี่เวฟ มากดตามมาติดตามผมหน่อยนะพี่เวฟนะ ถ้าพี่เวฟดูช่องนี้อยู่นะพี่เวฟครับผมรักพี่ ดราม่ามากเลย ขณะนี้เป็นเวลา กี่โมงวะ กี่โมงวะ เป็นเวลา6 โมงนะครับเราอัดวันนี้นะครับไม่มีอะไรจะเล่นนะครับ บางคนถามว่าหายไปไหนนานครับติดเกมยิงปืนครับตอนนี้ใช่ เดี๋ยวเพื่อนผมก็รีวิวลงไปให้ดูแล้วล่ะ ผมว่าจะรีวิวแต่ก็ไม่มีเวลา เอาประมาณเท่านี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บ อ้าวแล้วกูจะขึ้นตรงไหน ทุกปัญหามีทางออกครับ โอ้โอ้โดดไม่ขึ้น อึ๊บ ถ้าเราจะเฮ็ดนะครับเราก็ เอาสร้างบ้านสักประมาณ4 บล็อกพอนะครับไม้ครับมันสูง2นะครับเรากะว่าเอาให้กระโดดได้ก็พอแล้ว เอ้ยช่างมันเถอะ เราก็จะต่อมา4 บล็อกเหมือนเดิมนี่นะ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เสียใจไม่เสียดาย ฝากถึง FC พี่แมนยู93นะ <coughs> เอาว่าย้ายช่องได้เลยพี่ยู93อะไรวะ เอ้ยเฮ้ย หมา ผมขอตัดคลิปตอนหมายังไม่กัดกันนะครับ โอเคครับเมื่อกี้ หมาก็หอนอีกเหมือนเดิม เอ้ยบ้านมึงไม่เคยหอนหรอวะ ไอหมาพวกนี้เดี๋ยวยิงทิ้งให้หมดเลย หมาบ้านผมมีแต่คนเลี้ยงไง มันก็มาโอ้ตอนนี้มันก็ไม่แย่งกันใช่ไหมเออมันก็ไม่แย่ง แฟนกันเออมันก็กัดกันแล้วทีนี้ ก็จีจีจังหวะนี้ เราก็จะอยู่รอดไหมคืนนี้ นะครับ น่าจะไม่รอดนะครับ เอาจังหวะนี้ก็ปิดเพดานแป๊บนะครับ น่าจะไม่พอนะ เราต้องสร้างไปแบบนี้ก่อนนะครับ เราต้องสร้างไปแบบนี้ก่อน ไม้ไม่พอนะครับ เราจะอยู่ตรงนี้ครับ อ้าว ชิปปิงละ เราจะให้มันผ่านพ้นคืนนี้ไป มา อย่าเพิ่งตาย ไม่ตายหรอก พอผมวิ่งลงไปเอาดาบนะครับ หมานี่ก็หอนจังเลย อาหารกินอยู่ไหน ผมขอกินอาหาร อาหารอยู่นี่เหรอ อาหาร อะไร ยิงเสียง skeleton นะป่ะ โอ้โห Enderman มึงมาทำไม Enderman ไม่ต้องการให้มึงเลยนะ Enderman โอเค โอเคครับ เราจะผ่านพ้นคืนนี้ไปด้วยแบบนี้ครับผม จะผ่านพ้นคืนนี้ไปด้วยแบบนี้ ตีหน้า pickaxe มา อ้าว โอเค เราจะผ่านพ้นคืนนี้ไปได้แบบนี้ครับ มืด ผมขอตัดคลิปไปตอนเช้านะ ดูไปดูมา เราจะบู๊ให้แหลก ให้กระจุย มันเป็นเลย เราไม่ต้องกลัว น่าอยู่ในบ้านนี้น่าจะมีนะครับ ตอนเช้าค่อยถล่มมัน ตอนนี้ผมกำลังจะตายนะครับ เอาแมงมุมข้าขอเอาธนูกับเจ้าหน่อย ไม่ค่ะ ข้าแม่งสัตว์ อยู่รอดประทังชีวิตไปก่อน ช่วงนี้ไม่มีอะไรจะแดก โอ้โห skeleton แมงมุมซอมบี้ creeper มาเพียบ โอเค น่าจะเป็นอันสมควรแล้ว ที่เราจะ ลาจากโลกนี้ เตรียมงานให้ฉันด้วย บ๊ายบายเพื่อนๆ ทำไมมันไม่ครับต้องมีคำด้วย <coughs> เอาครับ เราก็เลเวล1แล้ว เราก็เสียเลเวล1ไป ในตอนนี้ เอือ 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 ครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ จำบ้านตัวเองไม่ได้นะครับ เจอแล้ว เราอย่าวิ่งครับ เราอย่าไปถืออาวุธใส่หน้าพวกมัน อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย โอ้บัวขาว บัวขาวไง บัวขาวอ่ะ บัวขาว โอ้ธนูมาแล้วไง กลัวแล้วไง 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 มาดิ เคยกลัวซะที่ไหน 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 ฮะ กินแค่ ติดหิวเลยทีนี้ โอ้ย โอเค ไม่กล้ามาละสิพวกบ้า จากตรงนี้น่าจะตึง จะ อะไร ใครอัพวิดีโอ โอ้ พี่เอ พี่เพียว พี่คิวนะครับ อัพวิดีโอลง โอเค วันนี้ก็จะผ่านพ้นคืนนี้ไปอย่างไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่เราก็ได้บูแหลกนะครับ บูแหลก ซอมบี้ เคยกลัวซะที่ไหน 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 เข้าบวกว่าล่ะฮะ กินเนื้อซอมบี้ตัก โอ creeper อะไร อะไร โอ้โอ้ว้าวเอฟเป็ด creeper นะครับ ตอนนี้เราก็จะ ไล่เก็บอีกก่อนที่มันกำลังจะเช้า เราก็จะได้มาสร้างบ้าน ต่อ ไง ไม่เข้าใจอะไร โอ้ มีมันกินครับตอนนี้ มันเกี่ยวครับแมวกันครับ กระดิ่งกินปุ๊บ อ้าว ลืมบวกเลยครับ ลืมบวกครับ ไม่น่าไปฆ่า creeper เลย โอ้ย เวรกรรมอะไรวะ creeper มันใครคิดวะ ตัวระเบิดบุ๊บบุ๊บบ้าม เดี๋ยว GM เดี๋ยวไล่ฆ่า ใครบอกให้สร้างไอ้ creeper ขึ้นมาวะ สุดยอดแล้วครับจังหวะนี้ ผมกระตุกกระปุ่มกระตุกแต่ว่าอย่างนี้เนาะ โอเคครับ คืนแรกก็ยังไม่ผ่านไปนะครับ คืนแรกผ่านไปถือ ถ้ากูมีเตียงนอนกูจะไม่ว่าอะไรเลย ถ้ามีแกะกูจะไม่ว่าอะไรเลย แต่นี่เลยครับ อะไร อาหารก็ไม่มี ทุกอย่าง ทุกอย่าง หายไปกับตา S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  ว้ายยำยำยำโอเคตั้งครับ ต้องหมอบไม่ให้ skeleton เห็นชื่อเรา งั้นล่า แมวมันฆ่าเราตาย เราจะไม่อุดหนุนนะครับเพราะดินเรายังไม่มี เรายังไม่รวยอะไรเลย ขายเพื่อที่นี้กันเฮ้ย ใครอยากเจอเข้ามาได้เลยนะเว้ย ยิงไม่แม่นหรอก skeleton ขนาดว่าไม่แม่นนะขนาดว่าไม่แม่นขนาดว่าไม่แม่นขนาดตายแน่ เอาแล้วเช้าแล้ว เช้าอันสดใส ต่อไปไปตัดไม้ครับ ไปเลยครับกลัวอะไรครับ มาเลยครับกลัวโอ้ปะทะร่างกายอยากปะทะเหรอร่างกายอยากปะทะร่างกายอยากปะทะเหรอนคร เราจะท้าย ที่ หิวเร็วนะครับ เราจะตัดต้นไม้พื้นที่นี้ออกให้หมดณที่นี้นะครับ ผมจะแจก skin ของผมนะครับ ใครอยากได้ก็ เม้นใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับใครอยากได้ skin TTS นะครับในช่องรายการ TMZ TV นะครับ ไม่อยากจะโม้เลยขั้นว่าแจก skin แจก skin เฮ้ย เหนื่อยใจ เงียบเงียบหาแป้งเงียบหาแป้งเงียบหาแป้ง มีพี่คนหนึ่งดูถูกผมเว้ยผมจะพูดให้ฟัง อยู่บ้านผมเว้ย ว่าทำไปทำไม YouTube ทำไปก็ไม่มีใครมาดูคอยดูคอยดูช่วยติดตาม เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปอ้างยอดวิวขอให้ เยอะๆหน่อยนะผมขอละ ขอให้ติดตามช่องผมไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะไม่ทิ้งช่องนี้ เอาสักประมาณ 200,000 subscribe ก็โอเคละ ไม่หวังอะไรมาก โอเค ใครอยากดูมินิเกมก็เม้นไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะเดี๋ยวผมจะไปนั่งอ่าน เฮ้ยอะไรกันวะ โอเคครับ ก็ part นี้ก็ไม่มีอะไรมาก part ที่1นะครับ ก็คืนแรกก็ผ่านพ้นไปด้วยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เรามาดูคืนที่2ในวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนอื่นเราจะสร้างบ้านหลังนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยจบคลิปนะ โอเคนะ โอเคไหม โอเค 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 ให้เนื้อแกะมากินด้วย เราจะไปฆ่าหมูกัน น้องหมูจ๋า พี่มาสเดสเดสหน่อย มาเป็นอาหารชั้นเลิศให้พี่หน่อยเนาะ น้องหมู น้องหมู ไปไหน ไปไหน นะครับล่าสัตว์ครับล่าสัตว์ เห็ดเหรอครับ ไม่ต้องการครับ พักนี้ยังไม่ต้องการครับเห็ด ไปเรื่อยทำถ้วยยากิน แกะนั่งแกะนั่งแกะอยู่ไหนนั่งแกะอยู่ไหนหญ้าเยอะอยู่นะนั่งแกะทำไมไม่เกิดวะ จังหวะนี้น้องแกะ เจอความบางสิ่งบางอย่าง ที่เรายังไม่คาดคิด แต่ตอนนี้เราต้องคาดคิด เพราะตอนนี้เราเจอถ่าน เราก็เงียบๆไว้ก่อน อย่าให้ใครรู้ว่าเราเจอถ่าน นะครับ อยู่นิ่งๆครับอยู่เฉยๆเอาไว้ครับ ไม่ต้องห่วงครับ อะไรหลังนี้ผมจัดการเอง โอเคครับ มาอย่ายุ่งอย่ายุ่ง อะไรกันครับ แล้วก็มาครับ นี่ครับ แล้วก็ขวานสักหน่อยนะครับ pickaxe ของเรานะครับ ขวานออกมาหน่อย ให้ช่องวิดีโออย่าบังดี โอเค นะครับ ตัดถ่าน เจอถ่าน เดี๋ยวบางคนถามว่าผมเป็นคนไม่เอาถ่าน ไม่ดีไม่ดีอย่าพูด ว่าผมเป็นคนไม่เอาถ่านนะครับผมเป็นคนเอาถ่าน คน ใครอยู่บ้านนอก ผมว่าจะทำช่อง พูดเป็นภาษาอีสานใครอยากฟังเมนตาฮิต โอเคจบเท่านี้บ๊ายบายปูนปูน พวกคุณทำว่าอะไรปูนปูน โอเคเจอถ่านอีกแล้ว ตอนนี้เราจะยังไม่ลงเมืองนะครับ ให้เราเตรียม อุปกรณ์ ครบก่อนแล้วค่อยลง โอเคไหม โอเค ตื้อดืดชอบเพลงพี่วีมากเลย มันก็ถือใจคักแท้ นี่ ถูกใจ โอ้ย ตอนนี้กูมาทางไหน โอ้ มาทางนู้นใช่ไหม โอเคครับเราจะตามล่าหาแกะครับผม ใครเห็นแกะลูกพี่กูบ้าง เนื้อไก่เนี่ยมันมีโอกาสติดหิว เยอะเหมือนกันนะครับ พี่แกะกูเห็นแล้ว มานี่ดิ มึงอย่าสปีดไล่ลาวมากเกินไปนะ โอ้ เจอทีเดียวแล้ว 2 ตัวเลย 2 ตัว 3 ตัวเลย เจออะไรหลังๆเดี๋ยวนะ โอเคครับ เราได้กลับบ้านแล้วทีนี้ บายบาย 3 ตัวเลยเหรอ โอ้โห ค่ะ เผื่อเราได้ทำบ้านหลังใหญ่ เราต้องมีเตียง2 อันสิ เราจะรีวิวกับเพื่อนให้ดูเนาะ จังซี่แหละ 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 โอ้โห ทำได้ไง โอ้ ไม่ใช่1แต่ถึง2นะครับ ได้ครับ 2 เตียง 2 เตียง ไปแล้ว ไปแล้ว ไปทำบ้านให้เสร็จก่อน เดี๋ยวคลิปนี้จะยาว 23 นาทีแล้ว เฮ้ย บ้านไปทางนู้น โอ้โห มาผิดทางแล้วกู โดด เสียเลือด อย่าว่านะจำทางกลับบ้านไม่ถูก มันดันกลับบ้านไม่ถูกเหรอเพื่อน ถูกดิ เออ ไม่ถูกได้ไง เออ ทางนี้นี่ผมโดดไม่ข้ามเนี่ย นั่น ทางนี้จำได้ จำได้เฮีย ถูกจำได้ไว้ ไม่จำได้ ตอนนี้นะครับ เราค่อนข้างจะจำทางกลับไม่ได้นะครับ จำได้อย่าพูดเลย เออ คนมันจำได้ก็ต้องจำได้สิ พูดมากจริงๆเลยมึงเนี่ย แว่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 นี่นี่ มาเยอะๆเนี่ยผมชอบ นี่ไงทะเลนี่ไง นู่นบ้านเราอยู่ฝั่งนู่นเนี่ย นู่นใช่ไหมวะ ใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ปะบัว เฮ้ย บ้านเราอยู่ไหนวะ จำได้ว่าทางกลับบ้านผมต้องมีท่อนไม้หนึ่งอันกับเห็ดหอม โอ้ย จำทางกลับบ้านไม่ได้ ช่วยด้วย ถ้าผมมีเข็มทิศนะมึงอย่านะมึงอย่า อย่าหวัง นู่นไหม นู่นใช่ไหม ไม่ใช่วะ เอาแล้วไง เอาแล้ว โอเคครับ ก็ พรุ่งนี้ผมจะหากลับบ้านให้เจอ โอ้โห จะหาทางกลับบ้านให้เจอนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เป็นไง